เดี๋ยวก่อนนะยะ นี่ตาฉันฝาดหรือเปล่าเนี่ย
การฟาร์มมันอยู่ที่ใจใช่ฮีโร่
โคดพีมหากาพย์ทีมแบกฟาร์ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปกติมันมีแต่ฟาร์มที่แบกทีมไม่ใช่เหรอ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคนในทีมของคุณพากันแบกฟาร์ม แล้วผีตัวไหนมันโดนใจโจ๊กเกอร์มาฟาร์มวะเนี่ย
และก่อนที่เราจะไปแบกใครนะคะ
อย่า อย่าอย่า
เราแบกเอาเงินเก็บที่มีอยู่น้อยนิดมาเติมคูปองดีกว่าค่ะ
อย่า ฟันกูเหลือเกิน
ที่เพจพ่อมด Clever Pay สะดวกปลอดภัยรวดเร็วเพราะใช้แค่
ฟันกู ฟันกูเลย
Open ไอดี
อย่า
เท่านั้นค่ะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะ จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่าง ถูกกว่าเติมเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์
กูอยากลาออกเหลือเกิน
ในเมื่อฟาร์มไม่เปิดมังกรหรือ dark ให้สักทีก็เป็นคนในทีมนี่แหละค่ะที่ต้องมาเอากันเองอะ
ขอโทษทีนะน้องพอดีบัฟแดงมันเรียกร้องถึงพี่
ไม่ไหวแล้วค่ะโดนตอดเลือดเหลือเท่าหัวแม่เท้าไปก่อนแล้วค่ะ
เพื่อน เพื่อนเพื่อนไปแล้ว
เดี๋ยวโจ๊กเกอร์มึงดูเลือดมึงด้วยโจ๊กโจ๊กเดี๋ยวกูว่าแล้วไง
ไปแล้ว หิวคิว หิวคิวอย่า การต่อสู้ไม่ได้วัดกันที่ปริมาณของเลือด
เอาล่ะช่างหัวฟาร์มมันขอแค่คนในทีมรักกันแค่นั้นก็พอเอาล่ะทุกคนรวมหัวเอาป้อมค่ะ
อยากได้อยากได้อยากโดน อยากได้อยากโดน
มาไวโอไปเติมแล้ว
อยากได้อยากโดน
ไวโอไปเติมแล้วค่ะบวกได้แล้วค่ะยิง
บักบักบลู
ยิง
นี่บลู
ยิง
นี่
ยิงสวยค่ะ
ไอเอง ไปบวกกันอยู่บนแต่ว่าคนอย่างพี่มันต้องฟาร์ม
และในเมื่อทีมเล่นล่างแต่เราต้องการป้อมแต่ต้องเจอกับแพนด้าไหวไหว
ด่า ด่า ด่าด่าด่า
หนูไหวค่ะ
เดี๋ยวมึงมีปืนเฉยๆหรอกูมีแค่กระบองไม้ไผ่
นี่มันก็ตั้งสิบนาทีแล้วไม่คิดจะออกมาช่วยกันหน่อยเหรอวะเอ้ยไม่เป็นไรป้อมสองยังไงเราก็ต้องได้ป้อมสองป้อมสองไหวไหวโลนไม่น่าจะไหวแล้วล่ะไปละไปแล้วปล่อยคลิปนี้แล้วกันไปแล้วค่ะบาย
ด่า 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 อยากเคลียร์คีบไปแล้วด่า ทำไงวัยรุ่น ทำไรอะ ทำไรอะ
คลิปเออ เออ
ถึงเลือดปลอมจะเหลือสองร้อยแต่พี่ไม่เคยสองใจ
นี่หนูไม่ได้พูดเกินจริงนะสิบนาทีเดี๋ยวศูนย์สี่หนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ออกมาช่วยทีมเลยนะเว้ยหมอลำซิ่งมาแล้วค่ะหมอลำซิ่งกับลำซิ่งลำซิ่ง
ไปแล้วค่ะ
ลำซิ่งไปไหนแล้วคะลำซิ่ง
ไปแล้ว
ลำซิ่งโดดิดงโดดิโดไปละแย่แล้วนี่มันก็ไฟใหญ่หน้าป้อมเขาเลยนะเนี่ยโจ๊กเกอร์ออกมาช่วยทีมหน่อยไหมลูกสวยโอ้โหดีใจในที่สุดโจ๊กเกอร์ก็ออกมาช่วยทีมสักที
ไปแล้วไม่เอา ด่า ด่าด่า นิดเดียว ค่าตัวพี่แพงน้องสาว
ดีใจแบบนี้ทำไงอะก็ยิงทิ้งมั่ง
แล้วกูเกี่ยวอะไรเนี่ย
ไปตุยซะลิเลียดอะหมาแก่ทีมฉันครบฉันไม่กลัวอะไรแล้วค่ะจังหวะนี้น้ำตาจะไหลในที่สุดฟ้ามันก็ออกจากป่าเสียทีมากเฮ้ย
พอดีว่าปิ้งไก่ในป่ามันอร่อยพี่ก็เลยเผลอใจไปหน่อยนะน้องสาว
โอ้โหไม่ต้องพูดหรอกค่ะถ้าไม่โดนคนในทีมด่าพี่ก็ไม่ออกมาหรอก
น้อยใจกูตายแป๊บอย่าอ้าว
ไปค่ะหมู่เฮาสามัคคีคือพลังลุมยำมาเลยค่ะยิงสิคะเป็นลูกอ้าว
กลางอาณาเข ต
แบบหนึ่งติดตันเป็นลูกเจฟก็ยิงสิคะยิงสิคะยิงสิคะมาสิครับโหวิ่งแตกกันคนละทางเชียร์โจ๊กเกอร์กูอยู่ไหนเนี่ย
สวย โอ้แย่ละ อย่า โทษทีนะน้องพอดีพี่ข้องกับบัฟฟ้า
เออพี่โจ๊กคะสิบห้านาทีเลยนะคะพี่พี่ต้องมาช่วยเอาก่อนแล้วนะพี่หนูยิงตายไปสองตัวแล้วดิพี่โอ้ยขอบคุณที่มาเอาพี่
ด่า ด่าอย่า อย่านะ อย่านะอย่า พี่มาช่วยแล้วพี่มาช่วยแล้วช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วย
โอ้โหโอ้ย
ขอบคุณ
โอ้
เออถ้ามึงมาแบบนี้มึงไม่ต้องมาก็ได้นะโจ๊ก
พี่โจ๊กดันบนไปเลยนะเดี๋ยวหนูกับเยน่าจัดการล่างเองค่ะ
ด่า ด่าอย่า เออเออบุกทะลวง
น่าจะจบเกมแล้วใช่ไหมอ่ะลุกก็ยิงยิง
บุกทะลวงอย่า อย่า
ยิง เป็นไงบ้างครับพี่โจ๊กทางนั้นทำไมป้อมบนยังไม่แตกเลยนะพี่โจ๊กดันยังไงเนี่ยฮะ
พอเออ พอดีพี่ไปวาง
มาเดี๋ยวหนูช่วยยิงยิงยิงอ๋อป้อมก็ยิงกูอีกชีวิตลูกเจมทำไมตานี้มันลำบากเหลือเกิน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เฮ้ยเอานะ
มาค่ะพี่โจ๊กตีป้อมค่ะพี่
ไว้ใจพี่พี่ตีเฮ้ยพี่ตีป้อมอยู่พี่ตีป้อมอยู่
พี่โจ๊กกูหายหัวไปไหนอีกวะเนี่ย ไม่สนหรอวะพี่โจ๊กฝากตีป้อมด้วยนะหนูยิงคนอยู่ยิงยิงยิง
ตีอยู่ ตีอยู่
สวย ขอบคุณนะครับพี่โจ๊กที่ไม่โยน
ไอเรื่องโยนมันก็ก้ำกึ่งแต่กูขัดใจอย่างเดียวมันตีป้อมด้วย skill หนึ่งนี่สิ เอาหน้าเอาหน้ามันผ่านมาแล้วมันผ่านมาแล้ว นี่ยังโชคดีนะที่เจอทีมดีและชนะมาได้เดี๋ยเฮ้ย